ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะคะนำผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวเดินทางไปจัดกิจกรรม Road Show ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรีที่ประเทศกัมพูชาระหว่างวันที่ 15-18 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะติดตามได้กับคุณสิรินทิพย์ประทุมค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่ที่ด่านถาวรบ้านแหลมนะคะที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะซึ่งในวันนี้นะคะทางคณะจากจังหวัดจันทบุรีจะไปจัดกิจกรรม Road Show ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรีนั่นเองค่ะ
ในช่วงเช้าของวันที่ 15 มิถุนายน 2558 ถือเป็นวันแรกของการเดินทางไปจัดกิจกรรม Road Show ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ณ เส้นทางจังหวัดจันทบุรี ด่านบ้านแหลมประเทศไทย สู่กัมพูชา ไพลิน พระตะบอง พนมเปญ สีหนุวิล เกาะกง ตราด โดยเส้นทางการเดินทางในครั้งนี้ทางคณะนำโดยนายสามารถลอยฟ้าผู้ราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวทั้ง 16 หน่วยงาน เดินทางไปเพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เปิดเส้นทางให้ชาวกัมพูชาเข้ามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี ผ่านด่านถาวรบ้านผักกาดและด่านถาวรบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี สำหรับการเดินทางทางคณะได้ใช้เส้นทางจากด่านบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรีประเทศไทย ผ่านไปยังกรุงไพริน เพื่อเป้าหมายสำคัญของการเดินทางไปเข้าพักอย่างประเทศกัมพูชาในวันนี้ คือกรุงพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชานั่นเองการเดินทางจากด่านชายแดนบ้านแหลมเดินทางสู่จังหวัดพระตะบองด้วยระยะทาง 105 กิโลเมตรโดยประมาณ ทางคณะได้เข้าเยี่ยมชมวัดที่มีความสวยงาม อย่างวัดดำรีซอหรือวัดช้างเผือก วัดที่มีความเก่าแก่มากแห่งหนึ่งของเมืองพระตะบองโดยวัดแห่งนี้เป็นวัดในตระกูลอภัยภูเบศรมีร่องรอยที่เห็นมีตาสัญลักษณ์เหนือกรอบประตูด้านหน้าและหลังอุโบสถ ที่สำคัญที่กรอบประตูด้านหน้าของวัดแห่งนี้ยังมีตราแผ่นดินรัชกาลที่ 5 แห่งพระราชอาณาจักรสยามด้วย และหากใครมีโอกาสได้มาที่วัดดำเรซอแห่งนี้ ก็จะต้องเข้าไปกราบนมัสการพระประธาน ซึ่งด้านหลังของพระประธานยังมีจารึกของคนในตระกูลอภัยภูเบศรอีกด้วยโดยรูปแบบการก่อสร้างของวัดแห่งนี้ส่วนใหญ่จะใช้ศิลปะแบบปูนปั้นที่มีความอ่อนช้อยและสวยงามตามแบบฉบับของกัมพูชา ต่อมาหากใครที่มาจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชาก็ต้องมาที่นี่เช่นเดียวกัน นั่นคืออนุสาวรีย์พญาโคตะบองขยุง เป็นรูปปั้นพญาโคตะบองขยุงถือกระบองอยู่บริเวณวงเวียนกลางเมืองพระตะบอง ซึ่งคนไทยถนัดเรียกพระตะบอง แปลว่าตะบองของเทวดาหรือตะบองของผู้เป็นเจ้าเป็นนาย ส่วนชาวกัมพูชาเรียกบัดดมบอง แปลว่าตะบองหาย ดังนั้นสัญลักษณ์ของเมืองบัดดมบอง จึงเป็นยักษ์ตนใหญ่นั่งถือตะบองจังก้าหน้าเกรงขามและปัจจุบันอนุสาวรีย์แห่งนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ประจำเมืองพระตะบอง และเป็นที่มาของชื่อเมืองพระตะบองในปัจจุบันนั่นเอง การเดินทางในวันแรกด้วยระยะทางกว่า 100 กิโลเมตร จากด่านถาวรบ้านแหลมจังหวัดจันทบุรี มายังจังหวัดพระตะบอง ซึ่งจุดหมายของวันนี้คือกรุงพนมเปญ ทางคณะจึงต้องเดินทางตามเส้นทางหมายเลขของทางหลวงประเทศกัมพูชาสู่กรุงพนมเปญกับระยะทางอีกประมาณ 290 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทาง 4-5 ชั่วโมง ผ่านเมืองสำคัญต่างๆ ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของประเทศกัมพูชาการเดินทางในครั้งนี้เป็นเพียงแค่วันแรก ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามชมตอนต่อไปได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ